สวัสดีครับ นี่พบกับผมคิมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ YouTube มานะครับ เป็นเวลา 2 เดือนได้นะครับผมเพราะว่า ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมก็มีเรียนออนไลน์บ้างนะครับ มันก็มีเรียนออนไลน์มีงานอื่นทำด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ มาทำคลิปลงเป็นเวลา 2 เดือนนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมา พักเรื่องการเล่าเรื่องไว้ก่อนนะครับผมแล้วเราจะมาเล่นเกมนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นเกม มันชื่อเกมอะไรเนาะ นะครับผม ก็ ชื่อเกมอะไรนะ ลืมชื่อเกมแล้วเนี่ย นะครับผมคิดอยู่ว่าลืมชื่อเกมแล้วนะครับโอเค แล้วก็จะมาแต่งนะครับแต่งตัวละครของเรานะครับผม ของผมก็จับจ้าบหน่อยนะ หนวดไม่เอาครับหนวดไม่เอาหรือเปล่า หรือว่ามีหนวดดี ไม่ดีกว่านะครับ เราจะไม่มีหนวดนะครับผมเราจะเป็นคนเท่ๆนะครับ ผมก็เฟี้ยวแต่ไม่เอาดีกว่านี่ครับเอานี่ดีกว่านะครับทรงผมนี้น่าจะเฟี้ยวดีนะครับผม ก็เสียงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะครับ ตั้งชื่อนะครับผม คิมนะครับคิมได้เฉยก็พอนะครับนะครับผม ยืนยันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาดูสีผมกันนะครับ ผมสีอะไรดีนะครับ ผมก็ทุกคนก็อาจจะเคยเล่นเกมนี้กันมาบ้างแล้วนะแต่ผมไม่เคยเล่นนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะผมไปเห็น ใน Play Store มาว่ามันน่าเล่นนะครับก็เลยจะมาลองเล่นนะครับ ก็ผมเลยดีสีนี้ได้มั้ยนะโอเคครับ สีผิวก็ สีนี้แหละนะครับโอเค กดยืนยันนะครับผม นะครับผมเมื่อกี้ก็ได้ไปดูชื่อเกมมาแล้วผมก็คือ เกม Last Day on Earth นะครับ Survival นะครับผม ก็เป็น เกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับสู้กับซอมบี้อะไรอย่างงี้นะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับ แย่งของเหรอแย่งชิงของนะครับก็ มาดิ ก็ไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้เสียงก็อาจจะอื้อๆหน่อยเพราะว่าไม่สบายนะ อ๋อมีชุด ปะออร่าเลยนะครับ ครับผมก็ชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดนะครับ กับแนวเลยล่ะแนวแบบ บูบูหน่อยก็พวกแบบ ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ สะใจแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายครับก็ชอบเล่นอะไรแบบนี้นะครับผม ใส่เสื้อ นะใส่เสื้อ แล้วก็ทำอะไรต่อนะครับ ต้องดูที่เขาสอนหรือเปล่า อะไรอะอะไร นะครับก็ อะไรเนี่ยตัวอะไรอะซอมบี้เหรอแล้วเราต้องเอามีดมาฆ่าใช่ไหมเนี่ย เก็บอ๋อให้เก็บใช่ไหมเก็บ นะครับ อ๋อมันเก็บได้ด้วยนะครับ เก็บ แล้วซอมบี้เราทำไงเราต่อยเหรอ อ้าว ต่อยใช่ไหมหรือว่าล่ะเดี๋ยวเราก่อนนะ อ๋อเรามีมีดนี่นะครับเรามีมีดแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็เอามีดออกมานะครับผม นี่ นี่แล้วกัน คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยทุกคน น่าจะเป็นกระเป๋าสำรองหรือเปล่านี่นะครับน่าจะใช่นะ อ๋อ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เหรอ แล้วมันได้ขี่ได้ไหมนะเนี่ย ก็ไปตรงนู้นใช่ไหมอ๋อเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เอ้ยนี่ฟันเลยนี่ฟันแม่งเลย โอ้ยนะครับผมก็ขออภัยในการที่พูดไม่ <laughs> สุภาพด้วยนะครับ แคมป์ไฟเหรอ อ๋อมาฆ่ากวางใช่ไหม แล้วมันจะนอนยังไงล่ะครับเนี่ย หรือว่าเราต้องคราฟเตียงอะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าเอ้ยนี่กวางจะไปไหนนะครับจะไปไหนเอ้ย โถผมก็เล่นเกม ได้ไม่ค่อยถนัดซะด้วยนะครับเอ้ยนี่เนี่ยตายซะตายซะ ตายซะนะครับ ขอโทษด้วยนะน้องกวางเราจำเป็นต้องทำนะครับผม ก็ เราก็ต้องเก็บไม้หรอครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเล่นยังไงแล้วผมเล่นยังไงนะครับเพิ่งเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ครับเนี่ยเขาให้ตัดไม้ใช่ไหมก็ลองดู เราไม่มีขวานนะครับ เราต้องคาบขวานใช่ไหม งั้นเราก็ต้องตามเก็บไม้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ต้องมีอีโต้นะครับอีโต้นะครับนี่ฟันเลยฟันเลย นะผมก็ช่วงนี้ก็จะ ผลิตเกมมาไม่ได้ผลิตเกม <laughs> จะผลิตคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหผลิตเกมจะเซียนไปไหนเนี่ยนะครับนี่ฟันเลยซอมบี้ฟันนะครับผม นะครับผม เราต้องไปหาที่คราฟใช่ไหมหรือว่ามันคราฟนี่ได้เหรอ คืออะไรอ๋อให้คราฟใช่ไหมอ๋อนี่คือให้คราฟนะครับ ของเต็มนี่หว่า เราควรทิ้งอะไรไปบางอย่างใช่ไหม เราทิ้งหญ้าไปแล้วกันมั้ง แล้วทิ้งไงอ่ะตัวตรงไหนอ่ะใช่ไหม อ๋อลบโอเค ครับแล้วเราก็ กดอะไรเนี่ยนะครับแล้วเราก็ นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดนะครับนะครับนะครับแต่นะครับนะครับผมพูดแต่นะครับ ก็จะมาตัดไม้ใช่ไหมนะครับ นี่คือขวานนะครับผมก็อ๋อ โอ้ดีดีดี ครับนี่ นะครับนี่ เก็บไม้นะครับแล้วก็ตัดต้นไม้เลย ตัดไม้ทำลายป่านะครับผมนะครับ นี่เนี่ย นะครับเรียบร้อยละ ต่อไป ตัดให้มันหมดเลยนะครับ อ๋อกดค้างได้นะครับผมกดรัวๆ <laughs> คืออะไรอะ วิทยุ CB เป้สะพายหลังมีเป้สะพายหลังด้วยเหรอ นะครับมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย อ๋อซ่อมแซมได้ อ่ะคืออะไร แล้วก็จะไปเดินรู้รอบๆก่อนนะครับ เต็มแล้วเหรอ เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาให้คราฟอะไรนี่ก็ทิ้งไปก่อนก็ได้มั้งไม่จำเป็นนะครับ เมล็ดก็ทิ้งไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นหรือเปล่า หรือว่าผมคิดพลาดผิดพลาดไปนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมาดูว่าเขาให้คราฟอะไร อ๋อเป้สะพายหลังโอเคนะครับแล้วก็ประดิษฐ์อ๋อโอ้โห แล้วไปทิ้งกันนั่นจบเรื่องเลยไหมล่ะเนี่ยอ๋อมีให้เก็บอยู่ นะครับเราต้องใช้กี่อันเอ่ย เป้สะพายหลัง ใช้หญ้า3อันนะครับ อันนี้จะครบแล้วนี่นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับเลยแล้วกันเนาะ ประดิษฐ์ เรียบร้อยแล้วครับมีเป้แล้วนะครับผม โอ้โหนึกว่าจะได้เยอะได้นิดเดียวเองไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า เก็บของได้ดีอยู่นะครับผมโอเคก็ ไปหาที่อยู่กัน เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องทุบไม้ก่อน เวลาทุบไม้ก็จะมีเลเวลขึ้นด้วยใช่ไหมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ระบบเกมนี้เท่าไหร่ เพราะว่าบอเคยเล่นนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมา craft โต๊ะ craft กันนะครับผม เพราะว่าผมเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่ามีให้ craft โต๊ะ craft นะ นี่ใช่ไหม นิว โต๊ะสำหรับงานไม้ อ๋อ โต๊ะสำหรับงานไม้ กดเรียนรู้ อ้าว คืออะไรอ่ะ ต้องซื้อด้วยเหรอ โอ้ย ไม่ อ๋อ ไม่ อ๋อ มันต้องขาดหิน เราต้อง craft อันนี้ก่อนนั้น งั้นเราต้อง craft ที่เก็บของก่อนแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไปเก็บหญ้าก่อนนะ เดินไปหาสุนัข คืออะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าสุนัขตัวนี้อยากจะ ให้ฉันตามไปเหรอ ไปไหนอ่ะ อ้าว แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วครับเนี่ย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมยังไม่มีไมโครโฟนนะ ผมมีไมโครโฟนแต่เป็นใน Small Talk หรือว่าหูฟังนะครับผม คืออะไรอ่ะ กำลังโหลดอยู่นะครับ ก็โอเค อีเวนต์ มีเครื่องบินตกใกล้ๆนะครับ แถวนี้แทบไม่มีผู้รอดชีวิตเลยนะครับผม แต่อาจจะมีสิ่งที่มีประโยชน์อยู่ เราต้องกดแสดงให้ฉันดูใช่ไหมอ่ะ นะครับ อ๋อ เราเดินไป ก่อนนานขออยู่นะครับ นี่คืออะไรอ่ะ 15 อ๋อ คือเดินทางมาใช่ไหม 15 วินาที อ๋อ นะครับ แสดงว่าเกมนี้ มันต้องใช้เวลาเดินทางหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้เวลาเดินทางนี่ก็แย่เลย โอเค แล้วก็จะมาปึ๊บ เก็บหญ้าก่อนนะครับ เก็บเชอรี่ด้วย ตอนนี้มีอะไรให้โดบ้างนะครับผม <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ใครอะ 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 เอ้ย ทุกคนคืออะไรอะ อ๋อ เขาให้ฆ่าใช่ไหม นี่เนี่ย มันคือบอทใช่ไหมทุกคนนะครับ น่าจะใช่บอท โอเคนะครับ อุ้ย อันนี้อย่าไปสนใจนะครับผม <laughs> อย่าไปสนใจนะครับ ก็คือนั่นแหละนะครับ ก็คือนั่นแหละ เราเก็บหญ้าได้6อันแล้วใช่ไหม โอ้ มีล้อรถด้วยอ่ะ เฮ้ย ในเมื่อเรามีกระเป๋าเป้แล้วมันต้องใช้ยังไงล่ะ อ๋อ มันใช้ได้ทีละอันเหรอ มีกล่องอยู่ตรงข้างหน้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเก็บหญ้าก่อนแล้วกันเนาะได้เยอะๆจะได้ทำกล่องเก็บของได้นะครับ โอเค ไม้เต็มแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวันหลัง โอเคครับ ไปดูกล่องก่อนเลยนะว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ มีตัวสีส้มกับตัวสีแดง โอ้ มีอาหารกระป๋องนะครับ ค่อยเก็บแล้วกันเนาะ อันนี้เขาให้มาสำรวจใช่ไหมอุ้ย นี่เนี่ย ตายซะ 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 เอ้ย ตายซะ เอ้ย โอเค อ๋อมีผ้านะครับ กวางกวางขอกวางขอกวางกวางไปไหน นี่แหละเอ้ย อยู่นิ่งได้ไหมกวางเอ้ยนี่แหละ กวางตัวนั้นจะตายแล้วครับทุกคนเอ้ย โธ่วิ่งไวเหลือเกินกวางน้อยเอ้ยนี่แน่ นะครับโอ้ยจะไปไหนแล้วกวาง ตายนะครับผมกวางตายแล้วแล้วก็เก็บเนื้อเขามานะครับซอมบี้ใช่ไหมนี่แน่ ชอบบูหยุดแล้วเอ้ย นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้ว คืออะไร ได้เวลาหอบของกลับบ้านแล้ว โอเคหอบของกลับบ้านแล้วครับโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวดูของก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ โอ้มีของเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยมาเอาวันหลังนะครับโอเค เดี๋ยวเราขอกลับบ้านของเราก่อนนะครับ ผมก็เรากลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูว่ามีอะไรให้เราทำบ้างนี่คือโต๊ะครับใช่ไหม โต๊ะทำปืนอ๋อนะครับ อ้าวตัวละครหิวน้ำมีน้ำไหม เดี๋ยวจะกดผิดอ้าว นะครับแล้วก็จะกินน้ำมาผม โอเค ครับ หิวอีกแล้วกินอะไรดีมีเชอรี่นะครับกินเชอรี่กันไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเลือดเพิ่มแล้ว ไว้เพียงนี้ก่อนนะครับเราก็จะมาครับ กล่องเก็บของก่อนนะครับ ไม่ได้ ต้องเอาอะไรออกดี ต้องอะไรออกดีอะ อะไรออกดีเนาะทุกคน เอาอะไรออกดีกินเชอรี่ให้หมดเลยกันโอเค แล้วก็จะครับ หนังสัตว์ ทิ้งไว้ก่อนไม่ได้ใช้อะไร แล้วก็จะครับ ที่ขุดหินก่อนนะครับ นี่อีต้อนะครับอีต้อนะครับผม โอเค ครับ โอเคครับผม แล้วก็จะเอาอีต้อมานะครับนี่ ซึ่งขวานแล้วก็พังไปแล้วหรือเปล่านี่ยังไม่พัง เอ้ย เราคาผิดอันหรือเปล่า ไม่นะ เหมือนเราจะคาผิดอัน นั่นไงว่าแล้วเราคาผิดอันนะครับหรือเปล่า เราคามาถูกแล้วนี่ อ๋อ นี่เขาจะทุบตรงนี้ผมว่าเบอร์นะครับ เสร็จยัง เรียบร้อยแล้ว ได้แร่มา บวก3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ขุดแร่กันต่อโอเคมีกล่องเก็บของอุ้ยมีเยอะเลย โอเคเอ้ยหรือเมื่อกี้แล้วเรามาดูแล้วนี่หรือเปล่ายังไม่ได้มาดูหรอมั้ง นะครับผมก็โอเคมาครับกล่องเก็บของกัน เดี๋ยวชอบกดผิดอยู่เรื่อยเลย ของเก็บของเต็มแล้วอ่ะเราควรทำอะไรดี กินเนื้อให้หมดไหม โอเค กินเนื้อให้หมดนะเพราะว่าเรายังมีกวางตัวหนึ่งที่ยังวิ่งเล่นอยู่ โอเค ของเก็บของมา จะวางไว้ตรงไหนของบ้านดี ตอนนั้นมันเป็นดังแต่ตอนนั้นเราปิดรั้วเอาโอเคเราวางตรงนี้ โอเคครับ คืออะไรอันนี้คืออะไรที่เป็นลูกกระตา แปลกๆอ๋อ นี่ อ๋อมันสร้างได้เราสร้างเป็นหน้าต่างแล้วกันเนาะ เอาหน้าต่างแล้วกันโอเค ครับเรียบร้อยแล้ว นี่โอ้โหสวยเลยอ่ะ แจ่มแมวเลยครับทุกคน เราก็จะเก็บของก่อนนะเพราะว่าของเราเต็มนะผม อึ๊บ ยาบุกเพิ่มไม่เอาหรอกนะครับเก็บกระเป๋าเป้ไว้ เก็บ นี่ไว้เอ้ยไม่อันนี้ต้องใช้นะครับเก็บหินไว้นะครับ เก็บน็อตไว้เก็บเชือกไว้โอเค เราจะคราฟอะไรต่อดี เราจะคราฟโต๊ะคราฟนะครับผมโอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้างโต๊ะคราฟกันนะครับ ไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ไหม ไม่ได้ เรายังเดี๋ยวเราขอขยายบ้านก่อนนะ มันก็ขยายบ้านยังไงอะ อ๋อนี่ใช่หรือเปล่า อ๋อ โอเคเราต้องขยายพื้นที่นะครับ โอเคพอไม้หมดโถ โอเค level up แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะว่า เดี๋ยวระวังตัวคราฟก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ตัวคราฟ ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน โอเค เราก็จะดูว่ามันมีให้คราฟอะไรบ้างนะครับ โอเค อันนี้อย่าไปสนใจมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ เปิดส่วนผสมนะครับ ถ้าเอาไม้กับแผ่นไม้ทั่วไป มันผสมกันเหรอ อันนี้เป็นที่ผสมไม้นะครับ โอเคเราหิวข้าวแล้วมีอะไรให้เรากินบ้าง ไม่มีเลย เราต้องไปสังหารเจ้าแกะนะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันในวันนี้นี่ไงแกะเอ้ยแกะแล้วกวางนะครับจะไปไหนกวาง อุ้ย โถ่เอ้ยวิ่งไวเหลือเกินกวางน้อยนี่แน่ ไม่ทันไม่ทันนะครับ เราต้องมีไหวพริบที่ดีนั่นไง ไหวพริบที่ดี กวางตามไม่ทัน ตามกวางไม่ทันนี่ จะได้แล้วนี่ เรียบร้อย อีกช็อตนึงตายแน่เรียบร้อยตายครับผม โอเค หนังสัตว์กินมาด้วยกันเผื่อมีประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับ โอเคครับเราก็จะมากินกับข้าวกันในวันนี้นะครับแล้วก็ จะตกแต่งบ้านอีกสักนิดนึงแล้วก็จบคลิปกันในวันนี้นะครับผม ตอนนี้มันเผาได้ไหม เผาได้นี่ใช่ไหมโอ้มีเบคอน คืออะไรอ่ะ โอ้ใช้เวลานานเลยทุกคน ไม่เป็นไร เรากินอะไรไปก่อนก็ได้มั้ง เรามีน้ำอยู่นี่นะ โอเคกินน้ำไม่เอาน้ำเก็บไว้ก่อน เราจะมาตกแต่งบ้านกันก่อนนะครับปล่อยให้ท้องหิวไปก่อน โอเค ไม้เหลือไหมเอ่ย อ๋อไม้เหลืออยู่นี่นะครับโอเค เรียบร้อยเอ้ยอะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ พอหิวจัดแล้วใช่ไหมอ่ะพอแล้ว เฮ้ยเอ้ยนี่ไงเรามีเนื้ออยู่นี่เราก็กินไปสิ น่าจะอิ่มแล้วใช่ไหม คืออะไรรีเฟรชหรอ เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราคราฟไม้เราคราฟด้วยขวานก่อนนะ ขวานมีหิน3อันไหม ต้องมีสิเราเก็บไว้อยู่ โอเค นะครับคราฟขวานเลย นะครับแล้วก็ ไปตีไม้ก่อนนะครับก่อนที่จะจบคลิปกันในวันนี้ โอเค ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ ก็มันก็สนุกมากเลยนะครับแต่ก็ปวดคออยู่เหมือนกันนะนั่งเล่นนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมกับการ เล่นเกมของผมนะครับ จากการเปลี่ยนเล่าเรื่องมาเป็นเล่นเกมนะครับผมเพราะว่าเล่าเรื่องเราจะ กลัวคนจะเบื่อนะครับก็เปลี่ยนมาเล่นเกมบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ